วัสดีครับวันนี้มาพบกันในแนวตั้งครับ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาพบกันในวันที่ฝนพรำอีกแล้วนะครับ
โอ้ ฝนกำลังจะลงอ่ะฝนกำลังจะลงหนักเลยเนี่ย ลงหนักมาก
เชฟมิตรเล่าถึงความโชคดีของเราหน่อยเดินก้าวขาจากโรงแรมปุ๊บ
ๆว่า โอ้โห ตอนแรกเราก็นึกว่ารอดแล้วแหละสบายแล้ว
ลงเฉยเลย
โอ้เมื่อวานนี่สาหัสวันนี้นึกว่าจะสบาย แต่ก็ โดนนะ
ก้าวขาจากโรงแรมฝนตกเฉย
ก็โดน วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าถึง คนที่ เพื่อนๆ ที่อยู่นอกวงการโรงแรมที่บางทีก็ เป็นคนรุ่นใหม่นะครับที่ อยากจะก้าวเข้าสู่วงการโรงแรมนะครับ ต้องเตรียมอะไรบ้างครับเชฟเวย อันดับแรก
อันดับแรกเหรอครับเตรียมใจครับ งานโรงแรม เน้นที่สายงานเชฟนะครับ
อ่าฮะ
งานโรงแรมสายงานเชฟก็ยืน8 ชั่วโมงครับต้องเตรียมขาเตรียมใจครับ
อ๋ออันดับแรกต้องเตรียมขามากัน
ใช่ ก็ ทำงาน8 ชั่วโมงแล้วก็ยืน8 ชั่วโมงครับ
เทียบกับ อะไรนะเทียบกับเวลา ที่เสียไปคุ้ม กับ อะไรนะ
ฮะ
จะคุ้มไหม อ่ะ
คุ้มไหมเทียบกับเวลาที่เสียไป
ใช่
หมายถึงยังไงอะครับ
หมายถึงสิ่งที่เราจะได้กลับคืนมา ในอนาคตในปัจจุบันอะไรประมาณนี้ จะได้อะไรคืนมา
ในอนาคตในปัจจุบันก็
บ้าง
ถามว่าคุ้มไหมถ้ารัก จะทำรักจะทำครัว
ครับ
ก็คงคุ้มแหละครับ ยืนเราต้องยืน เริ่มต้นก็คือถ้าเราไม่เป็นอะไรเลยเราก็ต้องเป็น helper cook helper
ความรู้ที่เราจะได้ติดตัวไปเนี่ยมันก็ไม่ได้หายไปไหนเนาะ
อย่างน้อยๆก็ถ้าคิดว่าจะไม่ทำงานแล้วเรากลับบ้านไปก็ยังเปิดร้านอาหารได้ครับ แต่ก็ควรจะไปเรียนรู้ทางด้าน marketing อย่างอื่น
ครับ
เพิ่มเติม ความรู้เพิ่มเติม ซึ่งผมคิดว่า
ซึ่งตอนนี้ฝนตกหนักมาก
มากๆเลย
ซึ่ง ไม่ไปซึ่ง ตอนนี้เราต้องรีบแล้วแหละ
เราต้องรีบใช่ไหม
เราต้องรีบแล้ว อาจจะข้อมูลไม่ ครบถ้วนนะครับเพื่อนๆเพราะว่าวันนี้ คิดว่าฝนจะไม่มานะ
มาเฉย
พอ มาเฉยเลย ตอนนี้ก็ เราต้องทำเวลา
ลมก็ไม่มีด้วย
ลมก็ไม่เอามาเปียกฝนหมดแล้วเนี่ย
อ่ะต่อครับผม
อ้าวต่อ
คิดว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะครับ การทำงานสายอาชีพ ก็เป็นอะไรที่ติดตัวเราได้ครับ แต่ตอนนี้จะพังไม่พังเนี่ย
แต่ตอนนี้ไม้จะโดน ดู
อ่ะครับต่อครับผมยังไงนะ
ต่อครับ
ถึงไหนแล้วนะลืมเลยเนี่ย
ทีนี้ บางคนที่อยู่ รอบนอกนะอยู่นอกวงการเนาะเขาก็คิดว่า คนที่อยู่ในวงการนี้ก็จะเป็น คน ที่มีเขาเรียกว่า สิ่งสวยหรูแต่จริงๆแล้ว มันก็มีแล้วก็ ไม่มีนะผมว่า
โอ้การทำงานไม่มีคำว่าสวยหรูครับถ้าการทำงานสวยหรูก็คือนั่นคือคุณไม่มีงานทำแล้วครับ
นะฮะ ใช่ อ่าฮะ
การทำงานทุกอย่างหนักหมดครับไม่ว่าคุณจะเป็น
ครับ อ่าฮะ
พนักงาน operation หรือว่าเป็นผู้บริหาร
พนักงานทุกแผนก มันก็
ขนาดเจ้าของ เศรษฐีมหาเศรษฐีเมืองไทยการทำงานก็ยังหนักเลยครับ
อ่าฮะ
การทำงานไม่มีไม่หนักครับการทำงานไม่มีไม่สวยหรูครับมีปัญหาทุกที่ครับ
ไม่หนักสมองก็หนักกาย แต่ทั้งหนักกายทั้งสมอง
เออ
ก็มี
ตอนนี้หนักทั้งคู่เลย
ก็ได้หนักทั้งคู่ ทำงานก็บางทีก็ไม่ค่อยเป็นเวลาเนาะ
ใช่ครับ
มันจะมีแบบอะไรนะเขาเรียกว่า หน้างานใช่ไหมเชฟหน้างานมันจะมีแบบ
ความรับผิดชอบของเราหน้างานของเราถ้ายังไม่เสร็จเราก็ไม่สามารถกลับได้
อ่าฮะ
ถ้าเรากลับไปก็ พรุ่งนี้เพื่อนร่วมงานเราจะเป็นยังไงบ้างก็
ลูก
ยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์ของเราให้จบครับ เราต้องเคลียร์ของเราให้เสร็จ
ลูกค้าจะมานี่โดยไม่ได้
อ่าฮะ
บางที จองมา10 กว่าคนแต่มาจริงๆ
ประมาณ40
40เงี้ย ก็ต้องเตรียมตัว
ใช่ครับ การที่เรามีตำแหน่งที่สูงขึ้นก็ตามมาด้วยความรับผิดชอบที่มากขึ้น
อ่า
อาจจะต้องทำงานมากขึ้นมากกว่า8 ชั่วโมงหรือว่า
อือฮึ
รับผิดชอบอะไรต่างๆนานา
ต้องดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาให้
ใช่
ทำงานสำเร็จลุล่วงไป
ตีหนึ่งตีสองอาจจะต้องลุกขึ้นมาบ้าง เพื่อรับโทรศัพท์
อ๋อนึกว่าเข้าห้องน้ำแล้วก็นอนต่อ
รับโทรศัพท์สิครับ วันหยุดก็อาจจะไม่ได้หยุดบ้างอาจจะต้องสลับวันหยุดบ้าง
ก็อาจจะไม่ตรง ก็จะไม่ตรงเนาะ
ใช่
อ่าฮะ
แผนต่างๆ ต้องเลื่อนได้
บางทีวันหยุดที่กำหนดไว้ก็คือวันอาทิตย์ ตามปกติ หรือวันเสาร์แต่ พอเหตุการณ์จริงๆ
ก็ต้องมาทำงาน
เราไม่สามารถที่หยุดตามวันเวลาเราได้
ใช่
นั่นก็คือเพื่อนๆที่จะก้าวเข้าสู่วงการโรงแรมนะครับ หรือวงการด้านบริการทุกทั่วๆไปอะนะ
อ่าฮะ
มันต้อง ประมาณนี้มันต้องเจอเหตุการณ์ประมาณนี้ครับ
ใช่ครับ ยิ่งสมัยนี้ เดี๋ยวนี้ยุคนี้คำว่า Service Mind
ครับ
เอาไปแล้วครับไม่พอแล้วครับ
อ่า
ต้องมี passion ครับคุณต้องมี passion ในการทำงาน
อืม เราจะไปในแนวไหน เราต้องการ
passion ความลุ่มหลงในการทำงาน
อ่า
มันก็อีกขั้นหนึ่งของ Service Mind ที่คุณจะ
อืม
เป็นการบริการ
อืม ตอนนี้ผมว่ามันเปียกแล้วนะ
เปียกแล้วครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสำคัญเลยคุณต้องมี multi skill ครับ
อือฮึ
multi skill เป็นสิ่งสำคัญใน ทุกวันนี้ครับ
เปียกเปียก
ที่เห็นนี่คือที่หยดหยดนี่คือไม่ใช่เหงื่อนะครับฝน
ฝน <laughs> โอ้ รอดแล้วเราอันนี้ก็คือรอดแล้ว คลิปนี้อาจจะไม่ได้สาระครบถ้วนแต่ก็ แบบรีบ
เดี๋ยวเราอาจจะต้องพบกันใหม่ใน
ๆเพื่อที่
EP หน้าเวลาเราคุยกันแบบ
ใช่
จริงจังอีกทีหนึ่ง
ฮะเพื่อนๆอาจจะคิดถึงเราแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเพื่อนๆครับสวัสดีครับนี่คือสภาพนะครับหลังจากที่วิ่งแข่งฝนมาครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ